เจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงจังหวัดนราธิวาสเพิ่มความถี่ในการตรวจตราภายในร้านสะดวกซื้อตัวเมืองนราธิวาสพร้อมกำชับพนักงานร้านสะดวกซื้อให้คอยสังเกตผู้ที่เข้าออกในร้านเพื่อสร้างความมั่นใจดูแลความปลอดภัยป้องกันการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่รวมทั้งเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบรถและบุคคลต้องสงสัยตามด่านต่างๆหลังจากเมื่อวานค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพนักงานร้านสะดวกซื้อในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสพบวัตถุต้องสงสัยวางอยู่กับสินค้าชั้นในร้านนะคะชั้นวางสินค้าในร้านแล้วเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ได้เข้าไปตรวจสอบก็มีการกั้นพื้นที่โดยรอบร้านค่ะและตัดสัญญาณวิทยุสื่อสารและคลื่นทั้งหมดก่อนจะพบวัตถุต้องสงสัยปะปนกันเนียนๆอยู่บนสินค้าชั้นวางผ้าอนามัยมีลักษณะเป็นกระเป๋าสตางค์สีชมพู แล้วก็มีสายไฟฟ้าโผล่ออกมานะคะพอตรวจสอบด้านในค่ะพบว่าเป็นวัตถุระเบิดหนักห้าร้อยกรัมไม่มีสะเก็ดแต่สามารถเกิดเปลวไฟได้จุดชนวนด้วยการตั้งเวลาแต่ไม่ได้กดสวิตช์เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเป็นระเบิดเพลิงชุดเดียวกันกับที่มีการก่อเหตุพร้อมกัน สิบเก้า จุดใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาแต่พอไม่ได้กดสวิตช์ระเบิดจึงไม่ทำงานค่ะ